ของรัฐมนตรีประจำกระทรวงนะคะ ก็ได้มีการสั่งการให้กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเร่งแก้ปัญหาการละเมิดนะคะ แล้วก็คุกคามทางเพศนี้ด้วย ย้ำนะคะ เรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่ถูกล่วงละเมิดค่ะ นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กล่าวนะคะว่ากระทรวงเองค่ะก็ได้เสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในร่างที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นะคะ โดยที่ประชุมก็ได้มีการเห็นชอบร่างมาตรการดังกล่าว รับทราบและให้มีศูนย์ประสานการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศ หรือคุกคามทางเพศในการกระทำ ในในที่ทำงาน ซึ่งศูนย์นี้ก็ชื่อสั้นๆว่าสปคพ โดยให้กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวดำเนินการค่ะ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกำชับด้วยนะคะ ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องให้ความเป็นธรรมนะคะ กับผู้ที่ถูกล่วงละเมิด นอกจากนี้ค่ะในเชิงปฏิบัติการให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่ถูกล่วงละเมิด ให้ได้ผลเป็นรูปธรรมเนี่ยก็ถ้าหากใครพบเห็นผู้ที่ประสบปัญหาดังกล่าว สามารถโทรแจ้งที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนของพม.ได้เลย สายด่วนพม.หนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะคะ บริการฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ค่ะ รัฐมนตรีก็รับลูกนะคะ เรื่องนี้จะต้องทำให้สังคมเรานั้นหมดไปนะคะ หรือน้อยลง